สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับพวกเรา Epic Toy รายการมหากาพย์ของเล่นที่จะรีวิวของเล่นทุกอย่างให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผม
ใช่แล้ววันนี้เราก็มี เอกเก้าอี้เกิน
ไม่ใช่พี่พอดีผมไปอ่านคอมเมนต์จากคลิปก่อนๆมาเขาบอกว่าเฮ้ยผู้หญิงขอเล่นอะไรกันบ้างขอสะสมอะไรกันผู้หญิงขอเล่นของเล่นอะไรกันนะพี่
อ๋อเราจะเลยรีวิวเก้าอี้ครับ
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่อันนี้สำหรับพิธีกรพิเศษที่จะนำมาวันนี้และคนคนนั้นก็คือทัพทีมเดอะสกา
เฮ้ย
เฮ้ย
นั่งเลยครับ
เชิญครับเชิญครับ
นั่งก่อนครับ เว้ย
เฮ้ยน่ะเก้าอี้
เอา โอ้
นี่รายการจะ
สวัสดีค่ะทับทิมเดอะสกาค่ะ
แนะนำตัวเลยครับ
กับเขาแนะนำแล้วเมื่อกี้
อ้าวก็บอกว่ามาที่มาเป็นยังไงอะไรยังไงไงแบบเป็นใครทำไมทัพทีมเดอะกาใครทัพทีมเดอะกาอย่างวาเดอะมอร์เงี้ยไม่ใช่ว่าเดอะมอร์ยังไงพี่ทัพทีมเดอะกาบอกดิเป็นใครเกิดนี่ไหนพูดให้หมดถ้าบอก
ทับทิมเดอะสกาเกิด 24
โอ้ยมันก็ต้องขนาดนั้นเลยเล่นบอกแค่ว่า
ไม่ต้องส่งเอาสูติบัตรขึ้นเลยดีกว่า
ทำอะไรทำงานที่ไหนเป็นใครอะไรยังไงแค่นั้นพอ
อ๋ออยู่เดอะสกาฟิล์มค่ะ
โอเคครับเรา
โอเคครับ
เอาของเล่นมาดูดีกว่า
แล้ววันนี้เราได้เชิญคุณทัพทิมเดอะสกามาพูดเกี่ยวกับรีวิวของเล่นอยากรู้ว่าคุณทัพทิมเดอะสกาเนี่ยสะสมของเล่นประเภทอะไรบ้างครับผม
ของเล่นส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นของจุกจิกน่ารักน่ารักอ่ะชอบเล่นกาชาปองค่ะ
กาชาปอง
กระชับปอง
ใช่
คืออะไรมันเป็นยังไงอธิบายก่อนกาชาปองคือ
มันคือไข่
ไข่
<laughs>
ไก่ครับ
เอามาปาหัวเลยครับผม
มันคือไข่กลมๆอะค่ะที่ข้างในจะมีของเล่นอยู่
ไอ้10 บาทที่วายหยอดมันนั่งไงที่เล่นกับผมหมุนลงมาเป็นลูกกลมๆอ่ะที่มันได้แหวนอ่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่อันนั้นของไทยของไทยกาชาปองอันนั้นคือกาชาปองไทยแต่ทีมเล่นกาชาปอง
เอ้า ไม่เหมือนกันด้วย
อ๋อมีกาชาปองไทยกาชาปองญี่ปุ่นด้วยเหรอ
ญี่ปุ่น <laughs> ใช่ค่ะมันไม่เหมือนกันกาชาปองญี่ปุ่นมันก็จะมีแบบมีคอลเลกชันตัวละครจากหลายๆเรื่องจากเช่นวันพีซเนี่ยก็จะมีกาชาปองวันพีซเป็นพวงกุญแจบ้างเป็นของใช้เป็นกระเป๋าบ้าง
อ๋อ
ใช่แต่ทีมก็จะสะสมแบบของผู้หญิงผู้หญิงอย่างเช่นพวกเซเลอร์มูนอะไรอย่างเงี้ย
มันอยู่ตามห้าง <laughs> อยู่ในส่วนไหนของโลกครับผม
มันอยู่ตามห้างก็มีนะคะตามเกตเวย์เอกมัยอะเยอะ หรือว่าล็อกของเล่นเซ็นทรัลอะไรอย่างงี้ก็มี
เซเว่นมีไหมครับ
ไม่มีค่ะ
พาไปดูได้ไหมครับ
<laughs> ได้ค่ะ
พาไปดู
เดี๋ยวพาพิมพ์พาไปดูครับผม
ครับว่าเป็นยังไงไปดูกัน
กระจุงเกาะแก้ว150 บาทแลกมาเรียบร้อย จะเป็น3เหรียญนะคะเหรียญละ50 บาทเรามาดูกันว่าจะได้ตัวอะไร มาแล้ว ชิง และนี่ค่ะคือกาชาปองทั้งหมดของทีม
เหมือนนี่เลยอ่ะ
อะไรนะพี่
ตามตลาดนัดก็มีเนี่ย
อ๋อไอ้ที่มัน
ที่ไหนทีมจะไปซื้อ อันนี้ลูกละประมาณ150 บาทค่ะบางลูกก็100
โอ้ มีเงินอย่างเดียวไม่ได้นะเนี่ยต้องชอบสะสมด้วย
ต้อง
อ๋อ
อันนี้ก็ยังไม่ได้แกะเลย
อ๋อไม่เกี่ยวเลย
สำหรับรายการ Epic Toy โดยเฉพาะจะเอามาโชว์แกะโชว์
เฮ้ย
อืม
ในรายการสดๆค่ะว่า
จัด
อืม
เป็นคืออะไร
มาครับเริ่มจากตัวไหนก่อน
เอ้ยอย่าก่อนจัดผมงง <laughs> ทุกอย่างดูเป็นของเล็กๆนี่มันกล่องใหญ่อันเดียวมันคืออะไรครับคุณทัพทิม
อ๋อ
ของแถมจากพ่อค้ากาชาปองค่ะทุยไม่ใช่ <laughs> อันนี้คือคิวาร่าค่ะมันชื่อคิวาร่ามาจากมาสไรเดอร์คิบะตัวนี้ชอบที่สุดเลยพยายามหาซื้อหายากมากค่ะตัวนี้
อ๋อ คือพูดง่ายคือคุณทัพทิมไม่ได้เจาะจงกาชาปองคืออันไหนน่ารักซื้อหมด
ใช่อะไรน่ารักกว่าให้เรียบ
แต่คือสะสมกาชาปองเป็นส่วนใหญ่อันนี้เจอเลยนะก็ซื้อ
ใช่ค่ะ ใช่
เข้าใจแล้วพี่บา
พูดถึงอันนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนเลยว่ามันคืออะไร
อืมอืม
นี่แกะในกล่องมาจะมีคู่มือค่ะนี่ตัวมันจะเป็นแบบนี้นะคะ
อ๋อ อ๋อ
เคยดูไหมคิบะ
เคยดูครับไอตัวเล็กๆใช่ป่ะที่มันบิน
ใช่ที่มันบินกวนไปกวนมา
อย่างเงี้ยป่ะ
<laughs> นั่นเป็นค้างคาว
หืม
โชว์ให้ดูนะคะว่ามันร้องได้ด้วย
นี่ครับ
มันร้องได้ด้วย
นี่
นั่นมันกล่องค่ะพี่
อ๋อ
อยู่นี่
มันร้องได้ด้วยพี่มามันร้องได้ด้วย
ใช่มันร้องได้ลองฟังเสียงมาดูค่ะ
นาฬิกาปลุก
เฮ้ย
นี่เสียงมันบินเสียงมันบิน
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เออไหนพูดดิไหนพูดดิ
พูดเหรอ
ต้องกดตรงไหนพูดไหนกดตรงไหน
กดตรง
ตรง
นี้ค่ะข้างล่างมันจะมีข้างๆปุ่มสวิตช์มันจะมีที่กด
อ๋อตูดมันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะกดแล้วมันจะพูด
เฮ้ย
โอ้ยเจ็บจังมันพูดอย่างเงี้ย
โอ้ยเต้
โอ้ยเต้โอ้ยเต้
เอ้ย
ไหน
บอกว่าฉันเป็นค้างคาวฉันเป็นนกฉันมีหูฉันคล้ายๆหนูแต่ฉันก็มีปีก
อ๋อ
ฉันมีพลัง supersonic
คนหรือโปเกมอน
แล้วจาก
น้อย
อยากรู้อย่างหนึ่งคือไรเดอร์ทุกตัวมันแปลงร่างได้แปลงร่างได้ปะกดค้างหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เปล่า
ลองดูอะ
เอ้ยเห็น ในกล่องมันพับปีกได้นี่
ใช่เขาปีกมาปิดตาได้ค่ะ
ยังไง
นี่
อ๋อนี่มันแปลงร่างอยู่ เห็นชินแล้ว
อ๋อพับต้องพับปีกเหรอ
ไม่ใช่ <laughs> มันกด
กดสรุปกดค้างอย่างที่ผมบอกใช่ป่ะอ๋อเซียนไรเดอร์รู้หมดอ่ะ
ใช่ค่ะกดค้าง นี่
เฮ้ยตัวเล็กแต่เสียงดังนะพี่วานะเสียงดังฟังชัดเลยอะครับ
อืม ฟังชัดแล้วรู้เรื่องปะล่ะ
ไม่รู้เลยครับ ถ้าเป็นภาษาไทยจะดีกว่านี้
มันไม่มีอ่ะเนี่ยก็พับปีกพับมาปิดลูกตาไว้
พับปีก เพื่ออะไรครับ
สวยงาม <laughs> ก็จะเหลือตัวแค่นี้ ไม่ค่อยออกมาโชว์กลัวขี้ฝุ่นเข้าใช่
คือเปิดไปก็ร้อง
ฟังมันร้องอย่างเงี้ยทั้งคืน
ฟังเสียงร้องไว้ทั้งคืนครับเวลาใครนอนไม่หลับก็ฟังไอ้นี่
ปิดกัน ใช่ค่ะแล้วก็จะหลับ
อาจจะไม่หลับเหมือน
โอเคมาอันต่อไปอันนี้เป็นกาชาปองของญี่ปุ่นอันนี้ไม่ได้หมุนมามันมีเฉพาะญี่ปุ่นก็เลยซื้อมาค่ะเห็นแล้วอยากได้แต
อ๋อ่โอ้แล้วทำไมมันไม่เหมือนไข่มันเป็นบ้องข้าวหลามอ่ะ
อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นรุ่นสมัยก่อน
มันบ้องข้าวหลาม สมัยก่อนสมัยนี้เป็นไข่
ใช่จะเป็นอันใหญ่ใช่
อ๋อสมัยก่อนบ้องข้าวหลาม
นี่ยังไม่ได้แกะเลย
โอ้ย
อันนี้มันจะเป็นเซรามูนนะคะก็จะมีคู่มือให้ดู
ขออนุญาตนะครับผม
นี่เลยเอกเวลาแบบว่างๆมีอะไรทำก็ เราที่รังสิตนะ เราที่รังสิตได้เลย
กลายเป็นกระเป๋า โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมาแกะโชว์นะคะว่ามันคืออะไร นี่
โอ้
น้ำหอม
<laughs> ยังไม่ครบเดี๋ยวให้ดูอีกมีฐาน
ตัวตั้งใช่ไหมครับ
ใช่
ตัวตั้งไหนตัว
ตัวตั้งตัวตี <laughs> นี่มันคือคาถาของเซรามูน
เฮ้ยอ๋อเซเลอร์มูนรู้จักไหมเอก
รู้จักพี่ที่มันมีแมวดวงจันทร์ใช่ป่ะ
มีอะ
ที่มันเป็นแมวแล้วมีดวงจันทร์ตรงหัวป่ะตัวดำๆป่ะ
อ๋อ นั้นเป่าหุ้นจิ้น
แมวเซรามูนก็มีเหมือนกันสิตัวดำเหมือนกัน
อ๋อ
นี่ค่ะประกอบเสร็จแล้วมันจะเป็นแบบนี้
เฮ้ยกลัวหักจังเลยคุณนับจิมประกอบเองดีกว่าเดี๋ยวมันพังแล้ว
ใส่ยังไงล่ะทีนี้
แล้วนี่มันมีไฟมีอะไรไหมครับหรือไม่มี
ไม่มีค่ะอันนี้ไม่มีอันนี้จะเป็นรุ่นกาชาปองธรรมดาแต่มันจะมีรุ่นจริงที่ว่ามีไฟ
อันนี้คือของปลอม ยังไงกันแน่คือนี่
อันนี้มันคือกาชาปองกาชาปองมันจะเป็นของเล่นที่ย่อส่วนมาจากของเล่นจริงอีกทีหนึ่ง
ของเล่นจริงคือแบบ
ก็ ใช
DX Raider อย่างนี้ประมาณนี้แต่คือย่อส่วนมาคือแบบรุ่นประหยัด
่ใช่ ใช่เหมือน DX Ghost อย่างเงี้ยมันก็จะมีลูกกลมๆเล็กเป็นกาชาปอง
เหมือนกับ อ๋อคือแบบเป็นโมเดล
ใช่
เป็นกับเป็นโมเดลจำลองที่แบบสะสมแบบตั้งโชว์สวย
ใช่แต่บางรุ่นก็จะมีไฟบ้างมีอะไรบ้าง
ๆ
คือกาชาปองรุ่นคาถาตัวเนี้ยมันจะมีทั้งหมดแบบนี้ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ใช่แต่ที่เลือกมาตัวเดียว
มี กี่สีเนี่ยที่ตอนนี้มี3สี
แปลงร่าง
สี่
ใช่มีสี่ตัวส่วนตัวนี้ไม่ต้องแกะเลยตัวนี้พี่ให้มาค่ะก็เลยไม่มีตัวกาชาปอง
สี่สี
อ๋อคือแบบ
นะอันนี้ก็คืออีกเวอร์ชันหนึ่งของเซรามูน
กบเหลาเปล่า
ไม่ใช่
เออ
<laughs> เป็นเซรามูนเหมือนกันแต่ว่าเป็นกาชาปองอีกชุดหนึ่ง เหมือนอันเนี้ยชุดเนี้ยก็จะมีแค่นี้อันนี้เป็นอีกชุดหนึ่งใช่
อ๋ออ๋อ อ๋อคือมีหลายชุด
มาถึงไข่สีชมพูนะคะมาดูกันว่าข้างในเป็นอะไร
แกะสด
แต่แกะไม่ออกนะ <laughs> อันนี้ค่ะยังคงความเป็นเซรามูนอยู่นี่มันเป็นคอลเลกชันนี้ค่ะ
โอ้โห อ๋อคือใบมันนี่คือคอลเลคชันแต่ละชุด
ใช่แต่ตัวไหนเดี๋ยวเปิดให้ดูว่าจะเป็นตัวไหน
อ๋อเอ้ยเดี๋ยวผมถามก่อนที่บอกว่ามีชุดอย่างเงี้ยในใบหนึ่งอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันมี3ชิ้นใช่ป่ะแล้วที่คุณทัพทีมบอกว่าในตู้อ่ะมันมีหลายๆลูกใช่ไหม
ใช่
ถ้าผมคิดผิดคือมันต้องสุ่ม
ใช่ค่ะต้องสุ่ม
อ๋อคือสุ่มในตู้ก็จะมีลูกเยอะแยะแล้วก็หมุนปุ๊บก็จะมีหล่นออกมา
แล้วแต่โชค
ใช่ แล้วถ้าสมมติ
ถ้าได้ซ้ำล่ะ
ได้ซ้ำก็ซ้ำไปเลย <laughs> ใช่ซ้ำคือยกเว้นแบบว่ายกเว้นเราชอบอยากได้อย่างนั้นก็โชคดีไป
ซ้ำคือซวย อ๋ออันนี้คือคุณทัพทีมสุ่มได้พวกนี้อ๋อ
อยากได้ซ้ำๆ ใช่แต่ก็จะมีบางคนเขาเก็บรวบรวมเป็นชุดแล้วเอามาขายอย่างเงี้ย
มีเงินไม่ได้เยอะต้องสุ่มอีกต่างหาก
นี่ค่ะ <laughs> อย่าพูดนะว่าต้องโง่อะ
มีเงินเดียวไม่ได้ต้องมีโชค
ต้องมีโชคอีกการจะได้ของเล่น
รู้สึกเหมือนกำลังจะโดนด่าเลยเนี่ย
แต่มันก็ดูตื่นเต้นนะพี่วานว่าแบบ กูจะได้อันเนี้ย
ใช่มันตื่นเต้น
กิ๊กอย่างเงี้ยพอได้ซ้ำก็โยนทิ้ง
พอได้ที่ไม่ชอบก็เสียใจ
เออ
เสียใจเสียเงินแล้วยังต้องเสียใจกับของเล่นด้วยนะครับโอ้โห
มันอยู่ที่โชคค่ะอันนี้นะคะก็เป็นตัวนี้ค่ะ อ่านให้ฟังหน่อยค่ะพี่ว่า
เออเอกแต่เคลียร์
ชุดนี้ของคุณนับทีมก็อย่างที่บอกไปจะมีทั้งหมด6ชิ้น ใช่ไหมครับแล้วก็สุ่ม
ใช่
ทับทิมคุณนับทีมได้ตัวนี้มานะครับ
ข้างในมันจะเป็นกระจก
แป้งพับไง
ครับ
ไม่มีพับเอ้ยแต่มันจะมีรุ่นที่เป็นแป้งพับของเซเลอร์มูนตอนนี้ออกมา
อ๋อมีจริงๆด้วย
มีจริงๆสวยอันใหญ่เลยนะคะแล้วข้างในมีแป้งด้วยใช่ค่ะ
เอาที่เราดูในการ์ตูนนี่เซเลอร์มูนไม่ได้เซเลอร์มูนหน้าสดนะเด็อยากเห็นเซเลอร์มูนหน้าสดใครทำให้ดูหน่อย
ใช่ครับ
เซเลอร์มูนน่า
อ๋อแล้วมันมีกระจก
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นกระจกสองหน้าธรรมดานี่เปิดออกมาก็จะใส
ไว้สองหน้า
ๆใช่แต่เราไม่เปิด
อ๋อหวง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 ครับหวง
สะสมไว้ นิดนึงนิดนึงมาที่ใบต่อไปให้ทายอันนี้คืออะไร
อ่า ก็กระชับปอง
ก็กาชาปองนั่นแหละครับ
ไม่ใช่อะไรอยู่ข้างใน
อ๋อ
อ๋อ
รถถัง
มี ของผู้หญิงมีก็ยังคงเป็นเซเลอร์มูนเหมือนเดิมนี่มันคือคอลเลกชันเดียวกับไอตัวนี้ค่ะคอลเลกชันเดียวกันแต่เป็นอีกตัวหนึ่ง นี่ลองเปิดดู ยังไม่ได้แกะเลยนะคะต้องแกะไหมอะ
แล้วแต่เลยครับ จะรีวิว
โอเคเดี๋ยวแกะให้ดูเพื่อ Epic Toy
โอ้
ไม่ใช่ Epic Toy จะไม่แกะเด็ดขาด
แล้วมีคน
อะไรใส่น้ำใช่ไหมเนี่ยผมจำไม่ผิด
ใช่ค่ะมันใส่น้ำได้แล้วเนี่ยข้างในมันจะมีผงเป็นดาวแล้วมันก็จะแบบเหมือน
ใส่น้ำได้ด้วยนะครับ
snowball อะค่ะ
อ๋อไอ้ที่มันเป็นกลมๆที่คุณทัพทีมบอกเมื่อกี้ว่าลูกละ150คือบางลูกเนี่ยเกินไหมมีราคาเกินไหมเคยเห็นแพงสุดเท่าไหร่
สวยๆลอยสวยๆใช่ 200แพงสุดเคยเห็น200แต่จำไม่ได้ว่าเป็นตัวอะไร
200 อ๋อ
มาอย่างนี้เลยค่ะ
วาครับเอ๊ะมันก็ดูสวยนะพี่วานะแต่เราไม่อินน่ะ
สวย
นี่นะครับ ก็ดูสวยนะแต่คือผู้ชายคงมาสะสมอะไรอย่างนี้เนาะ
เดี๋ยวเรามาดูอันสุดท้ายกัน
ก็เหมาะผู้หญิงนะครับของพวกนี้เซรามูนล้วน
นี่ค่ะ
เฮ้ยเหมือนของเอกเลยอ่ะ
ๆล็อกซีไก่มุ
เออ
เฮ้ยชิน
ไม่ใช่
ชิน ใช่ป่ะ
เอามานี่ไม่ใช่
พี่วะมีพลังพี่มีพลัง
ไม่ใช่ค่ะไอตัวนี้มันชื่อว่าบอนบอนริบบอนเป็นของเล่นจากซานริโอ ก็จะไขกุญแจอย่างเงี้ยเอาไว้ล็อกบ้านนะพี่
โอ้โห
ล็อกได้จริงไหมนะ
ไม่ได้ กระชากทีก็หลุด
แล้วเราสะสมกุญแจเพื่ออะไรครับ
ไม่ได้สะสมกุญแจสะสมความน่ารัก
อ๋อ
ผมน่ารัก
สะสมลายมันน่ารักดูค่ะน่ารักมาก มีพวงกุญแจ
ไม่ใช่เฉพาะแค่เซรามูนคืออะไรน่ารักก็ช่างคุณสะสมหมด
ใช่อะไรน่ารักเห็นแล้วโดนใจหมุนทุกอย่างค่ะ
วันหลังขนมาเยอะเลยครับเราเอาโต๊ะเผือกวางแม่งทุกลูกเลยนะ
ได้ค่ะ
เอาละครับวันนี้ก็
นี่เลยทั้งหมดของ
ของคุณนับทีมครับที่
ไม่ใช่ทั้งหมดส่วนหนึ่ง
นี่คือส่วนหนึ่งของคุณนับทีมนะครับของใหม่ที่เขามาแกะโชว์เลยตัด
ใช่ นี่คือของใหม่
ครับ
โชว์ต่อหน้าเลยครับผม
แล้วครั้งหน้า จะให้เรารีวิวอะไรอีกก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ
ใต้คลิปเลยครับผมและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับและกดถูกใจให้เราด้วยนะครับที่กด subscribe ไม่ใช่อะไรครับเพื่อให้ติดตามคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับผมเวลาเราลงปุ๊บ
เฮ้ยมันมีอันใหม่ด้วยมีกระดิ่งกดกระดิ่งด้วย
อ๋อกระดิ่ง
กระดิ่งอยู่ข้างบน
ในโทรศัพท์
กดไลค์แฟนเพจ Epic Toy นะครับผมจะขึ้นให้ตรงนี้เลยนะครับไปติดตามข่าวสารใน Epic Toy ในแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับผมและวันนี้พวกเรา3คนขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
บ๊ายบาย
บาย